こんにちは先生วันนี้ผมจะมาอธิบายไวยากรณ์ความต้องการนะครับ นั่นก็คือไวยากรณ์たいですนะครับ
คำคุณศัพท์นี้จะผันด้วยการตัด ます แล้วก็ใส่ たいですนะครับ จะใช้แสดงความต้องการหรือความปรารถนาของบุรุษที่หนึ่งที่จะทำบางอย่างและจะถามความต้องการหรือความปรารถนาของคู่สนทนาได้ด้วย แต่ไม่ควรใช้ถามผู้อาวุโสกว่าด้วยตรง เช่น จะไปซื้อของที่ร้านขายของที่ระลึก 課長、何が買いたいですか ผู้จัดการครับ อยากจะซื้ออะไรครับ นี่คือการเขียนที่ผิดนะครับ วิธีที่เขียนที่ถูกคือ 課長、何をお買いになりますか ผู้จัดการครับ จะซื้ออะไรครับ นี่คือการเขียนที่ถูก ไวยากรณ์นี้จะผันแบบเดียวกับคำคุณศัพท์อิ และกรณีของสกรรมกริยาคำช่วยโวมักจะเปลี่ยนเป็นกะ ดังตัวอย่างนี้ ビールを飲む ดื่มเบียร์ จะผันเป็น ビールが飲みたい อยากดื่มเบียร์นะครับ และไวยากรณ์นี้จะไม่สามารถใช้จบประโยคซึ่งมีประธานเป็นบุรุษที่สาม เช่นตัวอย่างที่ผิดคือ ทันซังวะซูชิกะทาเบไตเดส คุณทันอยากกินซูชิ ที่ใช้ถูกคือ ทันซังวะซูชิกะทาเบไตโตอิเตอิมัส คุณทันบอกว่าอยากกินซูชิ นี่ถึงเป็นการพูดที่ถูก และไวยากรณ์นี้มักใช้ในรูป verb แล้วก็ตามด้วย たいんですが ในการเกริ่นนำเพื่อถามหรือขอร้องคู่สนทนา และตัวอย่างประโยคจะมีดังนี้ หนึ่ง 夏休みには富士山に登りたいです วันหยุดหน้าร้อนอยากปีนภูเขาฟูจิ สอง すみません、バスに乗りたいんですが、バス停はどこですか ขอโทษครับ อยากขึ้นรถเมล์ ป้ายรถเมล์อยู่ที่ไหนครับ สาม 大川さんは大川さんに会いたくないと言っていますが、どうしたんでしょう คุณโอกาวะบอกว่าไม่อยากพบคุณโองาวะ มีเรื่องอะไรกันเหรอ สี่ ああ、暑い。ビールが飲みたいなあ。ああ、ร้อนน่ะ อยากดื่มเบียร์จัง ห้า クラスの友達ともっと話したいです อยากคุยกับเพื่อนร่วมชั้นให้มากขึ้น หก 昨日はアニメを見に行きました。私は見たくなかったんですが、友達が見たいと言ったので。เมื่อวานนี้ไปดูหนังการ์ตูนมา ฉันไม่ได้อยากดูหรอก แต่เพราะเพื่อนบอกว่าอยากดู ก็เลย นี่ก็คือตัวอย่างประโยคของไวยากรณ์ใต้เดสนะครับ และวันนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ